ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็ดูจะกลายเป็นที่จับตามองไปหมดสำหรับต่ายชุติมา อดีตภรรยาของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ล่าสุดเพื่อนสนิทของทิมพิธาและต่ายชุติมา อย่างพลอยชิดจันทร์ก็ถูกถามถึงเรื่องหนุ่มที่ขอต่ายแต่งงาน รู้ไหมหนุ่มคนนั้นเป็นใคร พลอยชิดจันทร์หัวเราะ พร้อมกับตอบว่า พอรู้แต่ก็ต้องอุบไว้ก่อน ก็ให้เขาค่อยๆดูกันไป เราอยากให้เพื่อนมีความสุข มีคนดูแลยิ่งดี ถามว่าใช่คนเก่าที่หลายคนลุ้นกันไหม พลอยตอบเลยว่าบอกไม่ได้แล้วแหละ ตั้งแต่คบกันมา ไม่ว่าเพื่อนจะบอกอะไรเราไม่เคยรั่วไหล เราก็ไม่คุยกับใคร เรื่องของคนนี้ก็อยู่แค่นี้ พลอยชิดจันทร์ยังบอกอีกว่า จริงๆ ต่ายเป็นคนที่มีแอตติจูด มายด์เซ็ตที่สตรองอยู่แล้ว ในทุกๆการตัดสินใจ เขาเข้าใจตัวเอง เป็นคนที่มีสติอยู่แล้วกับการจะทำอะไร เราก็ซัพพอร์ตความเห็นเราบ้าง ถ้าเพื่อนจะคุยอะไรกับเรา เมื่อถูกถามว่าต่ายชุติมาเนื้อหอมไหม พลอยตอบว่าต่ายเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว คนใกล้ชิดรู้จักจะเป็นธรรมชาติเลย คนน่ารักคนดีๆต้องดึงดูดอะไรดีๆเข้ามา เขาก็มีเนื้อหอมอยู่บ้าง มีคนสนใจอยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่ต่ายปรึกษาก็จะมีเรื่องลูก เรื่องตัวเอง และเมื่อถูกถามว่าพลอยเชียร์ไหม ถ้าต่ายจะมีความรัก พลอยตอบว่าก็เชียร์นะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามอยู่แล้ว ไม่แปลกถ้าจะมีคนมาดูแล ถ้าเพื่อนเราพร้อมจริงๆ ครอบครัวเขาด้วย หลายๆอย่าง ไม่รู้เดี๋ยวทุกคนรอติดตามแล้วกัน และที่หลายๆคนลุ้นให้เป็นรักครั้งเก่ารีเทิร์น พลอยตอบว่าก็ดีนะ อย่างพี่ทิมก็เป็นคนที่เรารักเหมือนกัน ทั้งคู่นั่นแหละก็ได้หมด ถ้าเพื่อนมีความสุขก็เป็นสิ่งที่ดี และเมื่อถูกถามว่าหลายคนเชียร์คุณทิม พลอยชิดจันทร์ก็ดูเหมือนมีเลสไนยิ้มและบอกไม่รู้จริงๆ no comment เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง ต่ายก็เป็นเพื่อนที่พลอยซัพพอร์ตเสมอ และเมื่อย้อนกลับไปฟังที่ทิมพิธาเคยพูดถึงความรักกับต่ายชุติมา โดยมีช่วงหนึ่งได้เผยว่า ก็ยังหวังดีกับเขาอยู่ หวังว่าเขาจะได้เจอคนที่ดี หรือว่าคู่ชีวิตที่เขาพอใจ ก็ยังหวังจะเป็นเพื่อนกันได้ เอาจริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ บ้านผมมี6ห้อง ฝันมาตลอดว่าจะมีลูก4คน ตั้งชื่อหมดแล้ว พิพิม พิพิธ พิพิน ไม่เคยคิดว่าจะพังทลาย และเขาก็พูดเองว่า คนที่คิดอยากจะหย่าคือเขา ผมไม่เคยคิดจะหย่ากับเขา แต่เมื่อเห็นพ้องต้องกัน ผมจะกอดทะเบียนสมรสไว้ทำไม เรียกได้ว่าจากที่เพื่อนสนิทของทิมพิธาและต่ายชุติมา อย่างพลอยชิดจันทร์ออกมาเผยล่าสุด แถมยังมีท่าทางมีพิรุธ งานนี้แฟนๆต่างก็ลุ้นกันใหญ่ เพราะต่างก็อยากให้กลับมาเป็นครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามก็คงต้องลุ้นกันต่อไปจ้า